เปิดมาอย่างแรกเลยก็คือประติมากรรมสุดใหญ่ยาว
ไม่มีอะไรดีไปกว่าคนที่อิจฉาความน่ารักของกูดูนี่สิ
ดังนั้นออกมาจากตรงนี้ซะและรอบนี้กูก็มาพร้อมกับสองสาวและชายฉกรรจ์อีกหนึ่งคนที่มันว่ายน้ำทะเลอยู่
น้องผมวิตาถึงก็มองซ้ายมองขวาที่มีกูและน้องหัวลูกพีชน่ารักกว่ามัน
สนใจแดกฟักทองหน่อยไหมล่ะรู้สึกว่าจะเล่นเลยเถิดมากเกินไปแล้วเอาล่ะได้เวลาเริ่มผจญภัยละ
ดูนั่นสิอะไรอยู่ในทะเลมันมังกร
รู้สึกว่ามันจะไม่ได้มีแค่ม้านิลมังกรนะมันมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างใต้ทะเลนั่นด้วยพอกูและผองเพื่อนลงมาดูเท่านั้นแหละกูถึงก็ตกใจและช็อกเลยเดียวนี่มันตัวเชี่ยเนี่ยผีพายกูทุบๆตีๆไปสักพักมันก็สลายหายกลายเป็นผง
ทำไมกูรู้สึกว่าหลังๆมานี่ผีมันเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆวะแม่งตายรอบที่สองด้วย
แล้วกูจะไปแคร์เหี้ยอะไรล่ะแทนที่พวกกูจะเริ่มขุดไม้แต่เสือกไปหามังกรเฉยเลยวิ่งดีรอเหี้ยอะไรล่ะต่อให้แม่งมีมังกร2ตัวก็ไม่สามารถหยุดการขุดไม้ของกูนี่ได้หรอกคนที่ไม่มี skill นักผจญภัยก็โดนแดกตายก็เป็นเรื่องธรรมดานี่รังมังกรมันอุบาทได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
นี่มันช่างเป็นกล่องที่มีค่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยต่างหาก
ต่อให้เพื่อนร่วมเดินทางของกูจะโดนแดกไป2คนแต่ยังไงกูก็ยังมีน้องหัวลูกพีชอยู่
มึงใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าเพื่อนกูเจอกูแน่ไอ้สันนี่
โอ้กล่องใหม่
ถ้ามึงไม่อยากเอาของไว้ในกล่องมึงก็ไม่ต้องเอากล่องมาวางก็ได้นะ
สิ่งเดียวที่กูทำได้ตอนนี้ก็คือแปลงร่างกลายเป็นมังกร
แล้วพวกมึงคิดว่ามันจะมีอะไรนอกจากนั้นเหรอ
ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยค่ะ
เดินเล่นไปอยู่สักพักก็เจอสิ่งมีชีวิตประหลาดอย่างเช่นไก่กลายพันธุ์
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลคี
และอย่างที่กูฆ่ามันได้กูพูดได้เต็มคำแล้วเสียงมันน่าเกลียดมากแต่อย่างน้อยกูก็ได้ KFC
กำลังคาบของอยู่ดีๆก็เจอตัวประหลาดเฉยเลยเชี่ย
กูรับไม่ได้กับหน้าตาที่กูเห็นเมื่อกี้กูเลยไประบายอารมณ์กับลา
ไปห่างๆกูเลยเชี่ย
แล้วดูนี่สิว่ากูเจออะไรเนื้อเคลือบเพชรยังไงล่ะ
แต่กูรู้สึกว่าเนื้อที่กูแดกไปเมื่อกี้มันน่าจะหมดอายุเมื่อ3ปีที่แล้วนะตอนนั้นกูพูดได้เต็มคำเลยว่ากูแทบจะอ้วก
กูแค่จะเอาจอบไปตีแกะมันยังตีไม่โดนเลยชิบหายในที่สุดกูก็หายปวดหัวสักทีหลังจากที่แดกพาราเข้าไป
เดินมาสักพักแล้วกูก็เจอสิ่งนี้ซึ่งแน่นอนมันต้องมีคนถามมันกูเพื่ออะไร
ไม่มีอะไรยอดเยี่ยมกว่าการตั้งแคมป์ไฟแล้วเว้ย
และไอ้ตัวส้นตีนนี่มันมาอยู่ในแคมป์เราได้ไงเนี่ยเชี่ย
กูแค่อยากจะย่างไก่มันทำไม่ได้หรือไงวะเนี่ยรู้สึกว่าน้องหัวฟ้าจะไม่ทนเลยแปลงร่างกลายเป็นมังกร
กูแค่จะบอกว่าการนอนใกล้แคมป์ไฟแบบนี้มันจะให้ความร้อนไม่เพียงพอเว้ยดังนั้นกูจะมาสอนเว้ยวิธีการนอนใกล้แคมป์ไฟและทำให้ร่างกายมันอบอุ่น
ถ้ามึงทำตามกูแบบนี้มันจะทำให้ร่างกายของมึงอบอุ่นและฌาปนกิจพร้อมไปด้วยเลย
มันช่างเป็นเตียงที่อุ่นซะจริงๆเลยเห็นไหมกูบอกแล้วว่าการนอนอย่างนี้มันจะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นได้พอดีเว้ย สักพักกูก็ได้ไปคุยกับพระเจ้าแล้วล่ะ
ตื่นมาพร้อมกับความสดใสเอาไอสัตว์ยังไม่เช้าอีกเลยเนี่ยแล้วใครมันบ้านรวยสร้างเตียงเอามาแจกวะเนี่ยน้องหัวลูกพีชจะไม่ทนที่เห็นไอ้น่าเกลียดนี่ขโมยอาหารของน้องไปอะนะกูเลยแบ่งอาหารอันน้อยนิดให้น้องหัวลูกพีชไปแทบจะไม่มีอะไรจะแดกกันอยู่แล้วเนี่ยชิบหายเศรษฐกิจประเทศไทยในตอนนี้มันก็ไม่ต่างกันหรอกไอ้ชิบหายเพราะมีควายตัวหนึ่งที่บริหารไม่ดีอะนะกูรู้สึกว่าขนาดกูแบ่งอาหารให้น้องหัวลูกพีชไปแล้วหัวลูกพีชรู้สึกยังไม่พอใจเท่าไหร่ถ้าจะให้กูเปรียบเทียบอาการมันก็น่าจะคล้ายๆกับวันแดงเดือดละมั้งมันจะมีอะไรดีไปกว่าการตั้งแคมป์ไฟกับคนเยอะๆอย่างนี้วะเหมือนกูเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นแฮะแล้วไอ้ห่านี่มันใครวะกูไม่สนว่ามึงจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตหรือสัตว์ประหลาดเคเหี้ยอะไรก็ช่างแต่กูจะใส่เดียวกับมึงเนี่ยแหละและสักพักตากูก็สว่างน้องหัวขาวโผล่มาแบบพระเอก MV เหมือนจะช่วยนางเอกเอาไว้แต่โทษทีว่ากูไม่ได้คู่กับมึงยังไงก็ช่างของทั้งหมดเป็นของกูเรียบร้อยถึงแม้ว่ากูจะพูดอย่างนั้นออกไปแต่มันก็ยังจะโยนของให้กูอีกการต่อสู้ที่แท้จริงมันแบบนี้ต่างหากล่ะ เข้าจากข้างหลัง
และหลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้สุดเมามันที่กูแทบจะไม่ได้เปรียบหาอะไรเลย แต่ยังไงก็ช่างพลังแห่งมิตรภาพก็ชนะเสมอเว้ย และกูก็ต้องมาปวดหัวการเลือกดาบ เอาจริงนะกูไม่เห็นความแตกต่างของไอ้ดาบส้นตีนนี่เลย ยังไงก็ตามเหยไก่เชี่ยนี่แม่งให้อาหารโคตรดีเลย ถ้าเจอมันในชีวิตจริงก็ฆ่ามันด้วยแล้วกัน และหลังจากนั้นกูก็โดน warp ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นกูตกใจเลยเอามีดเนี่ยไปสะกิดใครบางคนเข้า ซึ่งแน่นอนว่าไอ้นั่นมันไม่เป็นไรมากหรอก มันก็แค่หายตัวนะกูอยากจะถามเจ้าของไอ้คนที่มัน warp กูมาจริงๆเลยว่าไอ้ที่นี่มันน่าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มึงไม่ยอมจ่ายค่าเช่างั้นมึงก็แลกเงินด้วยชีวิตละกัน
ขนมปัง
มึงไม่จ่ายเงินก็ไปคุยกับลามะม่วง ในเมื่อช่วงนี้เราขาดแคลนอาหารเราก็ต้องทำเศรษฐกิจพอเพียงกันเนี่ยแหละ
แล้วมันก็มืดในชั่วพริบตา
เอาละเสร็จเรียบร้อย กูพูดที่สังเกตว่าบนท้องฟ้านั้นมันตัวเชี่ยอะไร ทั้งที่คนอื่นแม่งก็นอนกันหมดแล้ว
ใครเขาจะนอนกันวะฮะตอนกลางคืนเนี่ยเขาให้นอนตอนเช้ากันต่างหากล่ะ
เหมือนกับกูเนี่ยแทนที่จะตัดคลิปตอนเช้าเสือกมาตัดคลิปตอนกลางคืนเนี่ยกูจะได้นอนไหมเนี่ยหลังจากนั้นก็มีคนคนหนึ่งที่โดนผีลากไปแดกในนรก และหลังจากนั้นก็เกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่ากูไม่เคยเห็นมาก่อนมันน่าแปลกตาแปลกใจชิบหายเลยใครรู้บอกกูทีมันคือเชี่ยอะไร พวกกูแค่อยากจะนอนพักผ่อนแต่มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมันจะมานอนด้วยเนี่ยดิ
เป็นผีก็อยู่ส่วนของผีสิว่าจะมาเสือกอะไรกับพวกกูเนี่ย
ไม่มีอะไรดีกว่าการมาเที่ยวชายหาดและสูดอากาศให้เต็มที่ แต่กูสูดอากาศไม่เต็มปอดเพราะมีไอ้ห่านี่เดินตามกูตลอดเวลาเลยเชี่ย
อย่ารอช้าเปิดแล้วก็วิ่งเลยดิวะ
ถ้ากูไม่รีบหลบแล้วก็ไอ้ห่านั้นมันต้องมาเจอตัวกูแน่ๆ กูเลยทำการยืมบ้านน้องหัวขาวมาหลบไว้ก่อนดีกว่า ถ้ามึงพูดเชี่ยอะไรไม่เข้าหูกูกูหักคอมึงแน่ และจากนั้นน้องหัวขาวก็โยนสุดยอดอาวุธให้กูนั่นก็คือมีด machete ยังไงล่ะ แต่มีดที่มันให้กูมามันโคตรบูดเลยเชี่ยกูมองไม่เห็นมีดตัวเอง จะยังไงก็ช่างแต่การผจญภัยยังไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะ เดินกันไป เดินจนมาเจอหมู่บ้านกูเลยทำการทักทายชาวบ้านนิดหน่อย แล้วกูก็เผลอแดกเนื้อเชี่ยเข้าไปไม่รู้แต่ที่รู้คือมันเน่าไม่ต่ำกว่า 20 ปีแน่ๆ คลิปเชี่ยนี้กูแดกของเสียไปเยอะขนาดไหนวะเนี่ย
ในสุดกูก็ได้บวกตัวตัวกับมังกรสักที เข้ามา
ไอ้ที่นี่ตายต่อหน้าต่อตากูเลยนับว่าเป็นเรื่องที่ดีดังนั้นเราถอยไปตั้งหลักกันก่อนดีกว่า พอถอยมาปุ๊บน้องหัวลูกพีชกูก็ได้ไปคุยกับรากผักชี หลังจากที่ตั้งหลักเสร็จแล้วเตรียมของอะไรพร้อมก็เข้าไปบวกตัวตัวกับมันเลย กูนี่หลบอย่างกับ The Matrix ในหนังไทย ด้วยความที่ว่ากูมี skill พระเอกและนางเอกในเวลาเดียวกันยังไงมันก็ยิงกูไม่โดนหรอกเว้ย นั่นแหละเว้ยยิงไม่โดน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามแม่งก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ มันไม่พัฒนาขึ้นหรอกไอ้ชิบหาย แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิม โอ้ เดินป่าอยู่ดีๆก็เจอรังมังกรเฉยเลย กูว่ากูควรจะเข้าไปทักทายมันยังเป็นมิตรนะ แต่พอกูเดินเข้าไปใกล้มังกรแม่งหายตัวเฉยเลย โอกาสมาแล้วอย่ารอช้าเปิดกล่องแล้วขโมยของให้ไวที่สุด
และก็โดนแผดเผา
แล้วไอ้ชิ้นนี่มันตัวอะไรเนี่ยมีปีกด้วยแวมไพร์ต่อให้มึงหล่อหรือมีราศีชาติตระกูลยังไงกูก็ยังชอบไปเชียร์เป็ด และทีนี้ก็มีอะไรไม่มากหรอกนอกจากตาย แล้วก็ฆ่าแวมไพร์ที่มันไม่ยอมหยุดตามจีบกูสักที และกูกับน้องหัวฟ้าก็ใช้เวลาเกือบครึ่งชาติในการออกเดินเรือเพื่อตามหาวันพีซและเกาะที่น่าสนใจ ซึ่งแน่นอนว่าพวกกูใช้เวลากันนานชิบหายแล้วก็ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
ปล้นของเรือที่จมแล้ว ขโมยแผนที่สมบัติแบบไม่ต้องขอ และขยะอีกมากมายที่กูไม่แน่ใจว่ามันใช้อะไรได้
เดินทางตามหาสมบัติขุดดินและตามหากล่องแต่ได้รับแต่ความว่างเปล่า ถอดใจได้ยอมแพ้ได้โยนกระดาษแผนที่ที่อยู่ในน้ำและไม่ขาดทิ้ง เปิดกล่องที่ใช้เวลาเกือบทั้งชาติในการหา และได้แต่ความผิดหวังกลับมา และในที่สุดคลิปเชี่ยนี่ก็จบลงด้วยความสวยงามเพราะกูขี้เกียจพากย์ไอ้สัส
แล้วก็ขอบคุณสำหรับ fan art ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็ตอบคำถามให้หมดแล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่ามึงอยากเข้ากลุ่มมาทำเชี่ยอะไร